นี่อย่างนี้เนาะปลาโอ้ปลาเข็งตัวพี่น้องคน
ปลาเข็ง
ปลาเข็งว่าน่ะ นี่ปลาซิวก็มี อ่ะถ้าพี่พี่น้องเบิ่งกำตำอย่างน้อยครับ พูน แม่งอีอีดเลยแม่งปูงเปงครับพี่น้อง อ่ะให้ย้ายไปให้
มันอยู่เด้
เนี่ยไปว้าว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 ได้ยังคือ อย่างน้อยพี่น้องเอ้ยนางมานางแปรรถโอ้ยกาแฟ
มันยังพากันคุบอีหยัง
ฮะ กาแฟก็ได้ออกมาเมื่อนี้โอ้ฮะ นมเย็นเด้
มาหาหนู
นมเย็นนมเย็นนะพี่
หยังคุบอีหยัง
จักแมงพากันนางแบลงหลวดมาหอด กบพะนะ ไม่ยังก่อว่าคัน
กบ แม่น้องไอพ่อ
ก็ว่านางทับรถ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อืม เอา
จ้าแม่น้องไอจ้า
กองยาพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานบางน้อยครับมื้อนี้ครับพี่น้องตอนเที่ยงครับพาพี่พาน้องครับเยอะใหญ่สู้ขู่สู้กันละครับ มาหาสอนแม่ปองเปครับและแมงระงำเพิ่นว่าหาได้เนาะพี่น้องเนาะพอได้ต้มได้แกงได้ป่นได้อ๋อจักหน่อยครับพี่น้อง มื้อนี้ครับมาทางหน้าบ่าวปุ๋ยครับมื้อนี้ มื้อวานนี่มื้อก่อนไปทางหน้าแม่น้องไผ ลองเบิ่งมื้อนี้สิมานซ้ำทางพุ่นบ่
จ้าปุ๋ยอีสานบ้านดงน้อยจ้ามาถามหมู่ก่อน
ไง
อสมลุยละ
ลุยแล้วเอาสายลุยเนาะ
อ่าสวัสดีจ้ามาเด้อมาสอนแม่งปงเป่งน้ำกันพี่น้อง
อ่ะลองเบิ่งครับอหยังสิเป็นแมงโป่งเป่งพะนะพลคนเพิ่นบ่ฮู้จัก แล้วแต่ละบ้านก็เอิ้นบ่คือกัน
ถือบ่
หลังนี่สามเลยสิจ้า
ได้บ่
สามสี่เลย
เป็นปงเป่ง
จ้า
ใส่แมงโป่งเป่งโอ้สายแมงโป่งเป่งพี่น้องเอ้ย
แม่อีด
แม่ต้อง เตี๋ย
อ่า <laughs> เอาว่าแมงโป่งเป่งกับโป่งเป่งนำได้ทางนี้
แม่งปองแป้งล่ะพี่น้อง
อืม
คือแม่งดังอ่ะแต่มันตัวใหญ่
อืม โอ้มันกินหลายมันเลยใหญ่
แม่งอีดยาว โอ้
โอ้หูจักไปบัดนี้
โหแล้ว
เนี่ยจะพาเขาเอิ้นไปทัวร์ด้วยบัดนี้ อืม
บ่คุยกับไปน้ำกันอ่อน
อ่า ไปนำกันออดหลอดเลย
นี่
นี่ยังแม่นแม่งอันละงำนี่
นางงอคือแมงนางงำนะก็
อันนี้ไม่
อุ้ยหนังงอคือแม่งละงำมาตัวร้องเพลงพอพี่น้อง
อันเพลงเพิ่นร้อง
โอ้ยแล้วร้องน้ำเพิ่น
เอานะเพียงไง
อ่ะ
ก็ได้ได้แมงนางงำก็เลยร้อง
อ่ะ เอาจักก่อนกันนะมาตัว
เอาได้แล้วบัดนี้แมงปองแป้ง
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ใส่ป่องแปงคือโป่งเป่งนั่น
เอาแม่น้อง
เอา
แม่งอีอีดตัวนี้
บ
เบิ่งไหนเนี่ย่
นี่นี่นี่
อ่ะ
แมงดาตัวแม่สติบ้าปุ้ยตัวเถิกไงตัวเถิก
โอ้ยเอิ้นพร้อมกันฮอดสามคนพี่น้องเอ้ย อืม
แม่น
อ่ะ
เอาอะไรออกนะยะ
อะไรออกอ่ะ
ไล่ไปแล้วสิว่าเนี่ย
นี่แมงละง่ำพี่น้อง
ไม่ยัง
เอิ้นกาแฟ อันนี้อู้หลายตัวอยู่ตัว
แมงอีด
อ่ะทางนี้คือมีเห็น
แม่อีกคนไปใส่ไง
แมงอีอีดทางหน้าแม่น้องไผคือบ่มีแมงอีอีด
นี่แต่เขียดจะหน้า
อ๋อ
อ่ะมันได้เขียดจะหน้ากับเขียดอีจา
หน้าแม่น้องไอ
เอาของข่อยไปใส่แม่งอีกตัวบ่ไง
อืมบ่หลักของกันนะเดี๋ยวตัวหนึ่งก็บ่เอาแน่แม่นอันนั่นแหม
ได้ละ
โอ
แม่
บ่เห็นหู
้ยที่ว่าตาออดสมอเนาะ
แม่งเอียดได้ว่ามีแม่งอันปุงเป้งแล้ว
อืม เอามันจะใส่แว่นตาตัดเอาติตัดแว่นตาซะอีกติแน่เฒ่าแล้วยามเนี่ย อืมหันว่านั่นเนี่ยเพิ่นรับบ่ได้อีกเพิ่นว่าเด้ เอา
เขียดอีจ้า
เสียดีจ้าตัวใหญ่บ่ทางพี่
ใหญ่อยู่เด้
พ่อปิ้งบ่
นี่บ่ทันพอปิง
ฮะ ท่านพ่อปิ้งพะนะ ไปแล้วครับมื้อนี้ยังบ่น้ำหยาบอยู่ไม่ใช่ตู้
เดี๋ยวเบิ่งแม่ป่องเป้งนะพี่น้อง
เอาได้น้ำหมูแล้วบ่
โอ้ยทั้งแมงนางน้ำทั้งแมงป่องเป้ง
โอ้มีขี้เต่าก็มีโอ้นี่แม่งโป่งเป่ง
นี่เขาเอิ้นแมงป่องเป้งพี่น้องนี่
ยังของแท้เนาะ
นี่มาเบิ่งได้แม่น้องไผ
ของแท้ นั่นเนี่ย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 
เห็นแล้ว
เอออย่าพาคนอื่นไปทั่วเด้อบัด
อันน่ะ
หันแม่งอีอีดก็ได้นี่
อันเดี๋ยวทั้งจิริจา
เนี่ย
ในทั้งแมงอีดนี่แมงอีดเขาเอิ้นแมงอีด
น่ะแม่งอีดพุ่นตัวหนึ่ง อืม
มันใจละแมงเขาเอิ้นแมงกีเต้าอันนี้
นี่แมงกีเต่า
จะพากันเอิ้นไปทั่ว
เออแมงกีเต่าออกลูกทางหลังเป็นแมงอีหยังแมงอีโฮงแมงอีโฮงนะวะ
แม่งเอียดเด้
อ่ะลงไป
หมดแล้ว
เอาอันนั้นคือเฟี้ยงเน่าดอกนั่น <laughs> หูจักอยู่เฟี้ยงเน่า เป็นได้คือได้นะหมูบ่ทางนี่
ได้
คือแม่งเอียด
อืม เออทางนี้มีแมงอีดมีแมงละง่ำพี่น้องเอ้ยมาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมาอูกินแมงละ
บิงมานเนาะ
น่ะ
ง่ำแมงอีอีดและแมง
น่าฮักคือแมงละงำคือยาตัว
อืม อืมเราได้เพลงมาแต่ใส่บ่
อันนี้แม่งหยังบ่ปุ๋ยมาหลายค่ะ
อันนี้แม่ขันโซ่บ่นี่ให้แม่ขายาวๆนี่
ใจยา โอ้ยอันแมงอันนี่ละแมงงอนน้ำเขาเอิ้นน่ะ
เตี้ย
เตี้ย นี่ละหลายหลายเนี่ยเปียกเห็นบ่
เอา เอาอย่าไปเอาถอนกินบ่เป็น
เฮาเฮาบ่กินเลยนี่ได้แม่มันกินได้แมงฟุงเฟง
เอาโอ้ทางนี้มีแมงโปกเปงด้วยพี่น้องถือว่าแมงบอตุลีเด้เพิ่นว่า อืม
แม่น้องไอ้เดี๋ยวแม่งนางงามตัวใหญ่
เออหันบ่เบิ่งก็บ่ได้เอาวิ่งมาตูขาพี่น้องเอ้ย
คุณ อย่าน้องเบิ่งไห้
เออ เอาหันบ่เห็นก็เออเออ
แอมถ่ายไปได้ก็ต้อง
อ่ะลองเบิ่งครับ
จ้า
มาเด้อครับแฟนครับสาวสุหมองสุบอลโอ้ยลงน้ำผู้ละคนก็วิ่งมาตูขาไว้ เอาเบิ่งกับเบิ่ง
ถ่ายเนี่ย
เอาถ่ายให้แน่เพิ่นนะ
ไอ้เนี่ยมัน
หันสิบอกกับญาติพี่น้องเห็นเนาะแม่ทำตาเอาเอาเอาวิ่งมาตูขาตึบๆอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะได้บ่ดอนนะฮะคือแมงละงำมีตัว
ได้อยู่ว่าปีนี่
ใส่ล่ะ
นั่นเด้เต้นก็ล็อกก็ล็อก
เขียนดีจ้า
มันมันหลอดหญิงแหม่แม่งอัน
อ๋อ
สองโตพุ่นแม่มัน
โอ้มันอีอีดหลายเห็นละผู้เฒ่าคนมักเด้
ผู้เฒ่ามากมาก
ไม่บ่มักแต่ผู้เฒ่าเด้อทางนี้ก็มักแต่นี้ตัวนึง
อันนั้นเห็นสองตั้ว
โอ ผู้รุ่นก็มักเด้แม่งเงินอีอีดนี่แล้วว่า
สอง
เอามันคือเอา
สองตัวสองตัว
มันคือสิมานคักแท้มื้อนี้มาทางพี่ โอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะเอ
แม่งโป่ง้เปงพี่น้องเอ้ย
ย ตั้งตรงเป่งพี่น้อง
ยำแตกปูน้ำแตกพากใส่ปากยำตัวตัวพี่น้องเข้าทาง
ปวดแม่งนางงาม
เอออันนี้แม่ขันโซ่ป่ะนี่
ไปละ
นี่
แม่นของแท้ แม่นแม่นนั่นล่ะแม่งขันโซ่
เอา
ไหน
โอ้มีแต่สวนสัตว์พี่น้องเอ้ย
แม่งนาง
ได้มื้อนี่
แม่นแม่เขาสู่ของแท้
เอาทำสวนสัตว์แล้วมื้อนี้
อ๋อ
โอ้ยยาว มันเคยส่วนเนี่ยก็เห็นอยู่แต่เอาอยู่แค่แบบว่า
ออกรอดวิ่ง มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอลครับมื้อนี้ทีมงานจัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้บ่ว่าลาบ่ว่าปวดเอวครับไปฮอดเฮียนยังว่ากันใหม่
ไปแล้วคนละ
อืม อ่าแต่ว่าแมงอีอีดแมงละง่ำและแมงโป่งเป่งครับและแมงดาหลายสิ่งหลายอย่างรวมแล้วแต่สวนสัตว์กับพี่น้องมื้อนี้ได้ ปราศจากจากแต่แนวกินหมดไปใส่ไหลกาแฟไม่ตู้ไปแล้วเด้ ฝุ่นอยู่คู่สาพยายามกุ้งให้เราบุ
อยากกินกล้วยกุ้ง
อยากกินก้อยกุ้งว่าไปเบิ่งแนวใส่กุ้งทางพุ่น ส่วน กาแฟไปหาหนูแล้ว อ่ะหกซีซีแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานเมื่อก่อนกับพากันไปสอนทางหน้าแม่น้องไอ้แม่แม่น้องไผ่ก็ได้หลายครับอย่าดีจอกอย่าดีจ้า มาทางนี้ร่วมฮิตครับ ทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดส่วนสุแนว อืม อ่ะ
ถือไปจ้า
ครบ เอา มันนั่นมีน้ำไหม
มันบ่มีหม่องว่าง
เจ้โอ้เอาถือได้ทำพี่น้องเอ้ยถือคูมาเอาว่างไว้ขึ้นกันวางกัน ย่านวิ่งวิ่งตู้ขาสันบอกว่า
นั่งนั่ง
อืม
หันมาเบิ่งให้พุ่นน่ะ
โอ้พ่อน่ะแม่งอันจี้ด่ะตัวบักใหญ่เลย
เห็นบ่ ยังอีด
พ่อแมงละง่ำพี่น้อง
ของเจ๊จ้า
เออพ่อเขียดีจ้า อันนั้นหัวหญ้าไว้ด้วยนั่นเจ้าเท่กูอืม
บ่เห็นพุ่นเลย
เอาบุบบุบมาแล้วไม่ใช่ตัวคักนี่
อยากรู้บ่ไห้
อย่ามาเบิ่งให้ เออเห็นไหมเราไม่ใช่ตัว
ไปหอดปลา
อืม
อย่างนั้นว่า ว่าหันคือเต้นอยู่ไปออกไปใส่ก็เห็นแล้ว
เนี่ยตาไล่บ่มีตู้กินเขาไป
อือ
อืม
ยังเห็นอยู่เด้ว่าปุ๋ยออกอยู่ดี
นะแสดงว่ามันออก
จ้า
นี่สินะแม่งเก็บเต้าสองตัว
ปุ๋ยจ้าหญ้าออก
โอ้ยแต่ที่เบิ่งผู้ใดเนี่ยพี่น้องวนวานวนวานอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวแม่งเก็บเต้าสองตัวแม่งเก็บเต้าหอก
พี่ไตหอก
นั่น
เอาคิดจังซั่น
นี่แม่งเก็บเต้าหอกมันมีหอก
ตัวเถิกตัวนั้น
ตัวถึก ต้องเอาปีกออกพร้อม
เป็นหยัง
มันสิบินหนี
เอาครับ เออ
เอา
เอิ้นไผน้อนี่
โอ้ มันจะแฟ
ไปทางไหนบ่พี่น้อง นะฮะคือแมงระงำติมีตู้ว่า <laughs> นะฝากคิดพ่อเนาะ
ย่านนาหักก็ไปเติมดัง
เบ้ย
ถึงไม่มีได้ว่าปุ๋ย
เอาได้แม่นแท้ตัวแม่ตู้
แม่แค่นี้แบบ
เอาลองเบิ่งครับบัด เอาแมงระงำ
นั่นแมงละง่ำสองตัวเลยพุ่นแล้วพวกเนี้ย้
โอ
แม่ตู้คือหมันแต่แมงละง่ำแท้
เพิ่นว่าหากินยากได้มีตู้มีแต่แต่ที่ตอน
อืม
แม่นอะไรมีเด็ดก็นั่น
อืมเอาแมงละง่ำเด็ดหยังล่ะเด็ดก็นั่นเห็นบ่นั่น
เอาใส่อีกเด็ดกว่านี้อืม โอ้แม่ปวกเป่งอ่อน
เอ้ยเสียว
อ่อนอ่อนเลยแล้วของก็บอกเมื่อวานเมื่อก่อนแล้วพ่อ
นี่
บ่แม่นเราบ่ได้ของกระบ่เราหรอกค่ะ
นอน เจ้
นั่นหรอกครับ
เอาจังแล้วว่าเป็นออกลูกเป็นคือเป็ดคือไก่ อ่ะ
แล้วเด็ด เดี๋ยวเราไปใส่เงียบเอา
อืม แม่ที่โทรหากาแฟที่มีตู้อืม
เอาใส่ยัง โทษละตามกาแฟ
เออกาแฟบ่เห็น
เรียกเรียนน้ำเบา
อืมไปทางใดบ่พี่น้องเอ้ย
เสร็จละเขียดอีจ้าเต้นดงเดงดงเดงไป
สามสี่ตัว
เอออันอยู่วิ่งนั่นก็จับเอามาใส่ของเจ้าของรถ
สร้างเด็ก เนาะ
อืม
ไม่เป็นหยัง
มาหอดหาบ่เห็นจับเอารถว่าซั่น
ไปน้ำกันนึกเอา
เออเดี๋ยวเอากูไปอยากโอ้กูตาลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ะ อืมอย่าว่างไกลกันเด้อบัดนี้เกิดลักขโมยเกิดขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยอืม เอาหุบซีๆแล้วพี่น้องแม่งปวงเปียงแม่งละงำเจดีจ้าครับมาทางนี้ร่วมเฮ็ดครับ อืมเข้าไปในบ้าน
เอาไปทำไม
ไปแม่ไม่ใช่ตู้ แม่เปียกเปียกมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเอา
โอ้ยผมไม่ได้ออกมาเล่นเนาะแม่
อ้วน อืม
เอาต้องมาเปิด
ไปทางนี้
ขนาดเรียนแค่ข้าวเนี้ยจิ
ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่
เขียดดีจ้า
อืม
อีแกปีเพื่อนนั่นนั่นนั่น
ไม่ยัง
อันใจหมายอยู่เดี๋ยวนี้คืออยากได้แม่งมัน
หมกปีกก็แม่ละง่ำ
โป่งเป้งกับแม่งอีดกับแม่งละง่ำ
ได้อีเรียนละยา
ได้เลยมีตู้หลายเติบไปด้วย
ก็เรียน
ว่านั่นล่ะ
ต้มส้ม
ยังเต้นน้องไม่สม
อุ้ย ต้มส้มไปแล้วพี่น้องเลย
ก็แล้วแต่
อืมแล้วแต่สิมัก ถ้าใจว่าสุกแล้วกินได้หมดละทางนี้พี่น้องเลย อ่ะกำลังสอนผู้ใดก็ได้ เอาครับผู้นั้นสอนผู้นี้สอนพี่น้องเลย หมูสีสีล่ะครับ หมูสีหมานมาเด้อแฟนครับสู่หมอกสู่บอนครับปฏิว่าเอิ้นรู้ว่าแม่นเด้ฮะเพิ่นอยากนำสนอกว่า ผู้ลำก้นบัดว่ามีแต่อันตอนเฮาสิลงหน้าพอนะพากันสอนเอาแม่งละง่ำแม่งปวงเป้ง ไปอูไปต้มไปแกงใส่บักแตงอ่อน
คือได้กินยามนี้พะนะ
อ่าเพิ่นว่า
แต่เก่ามันมียามเหมือนลงหน้า
โอ้ยเดี๋ยวดิจ้าให้พี่น้องเลย
ฝนมันมาละเปไง
ฝนมาหลาพี่น้อง
อ่า
ฝนมาละเออ
เกี่ยวเขากันเลยเกี่ยวเขาน้
เอาไปฟาดปากหลานเด้อนี่
โอ้ยอยู่หันปากเฮากัน
ห่วย หัวตะยานนะพี่น้อง
อันบ่แม่นเด้อันเพิ่นว่ามันจังเว้าเก่งแหมบ่ปุ้ย
เอา เอาตีปากแพ้ๆแพ้ๆก็ได้บ่ถึงกับฟาดก็ได้
แม่น
อืม
พี่น้อง
ติ
อันปะน้องมันสินตีบ่พอมันอมเหรียญพร้อมนะ
เอาแม่นไอ้แค่ไอ้แค่อันเอาอันตีปากกันนั่น
ตายขึ้น
จาเหย้า
มันเลยบ่เว้าซ้ำ อืม
บ่ใครเว้าแต่ว่าอันน้องวันศิลป์นี่ เป็นนั่นบ่บ่ว่าได้ตีเด้ เล่าอันเว้าเอง
อ่ะลงไปครับพี่น้องบาดนี้
มันเว้าเก่งเลยผู้ใดดอกพี่น้อง
อืมได้แม่ที่
แม่น
ไปอยู่
ก็สิได้แม่ตัวตะมาสอนนี่ว่าท่านเขาเว้าเสีย
ได้แม่ อืม ได้แม่ที่
แล้ว
แม่เว้าดูจั่งซั้นล่ะ
เอาอยู่แล้วแม่งอีก
ถ้าอยู่หมู่อั่นอ้ายเด้หน้าตาคือพ่อหั้นใดแม่หน้าตาคือแม่สิคิดยากว่าสิบ่ได้เมียนำเขา
คือทั้งสองคนล่ะบ่ปุ้ย
แหน่
เอาติแหน่
แม่น
เอา บ่ได้เมียเนาะเขาติ
อืมอืม
เออแม่นแม่ <laughs> ผู้เสริมก็มีอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอา เอาเรื่อยๆครับพี่น้องผู้นั้นพ่อผู้นี้ได้ครับเป็นหยังน้อคือสิทธิ์บับเราทางนี้
แม่ง
ไปขึ้นเมียไปขึ้นเมีย
ดังงาม
อัน
ไปแล้ว
บ่ตูนหม้องอื่นติคือหยับเอาแต่เอาแต่อยู่หม้องเดียวแท้
อันนี้มองได้อีกบ่ได้น่ะ
เอาอยู่หม้องเดียว
เจ้มีอีกบ่บวก
มาไปอีกแล้วเพียง ก็ฟังทั้งนั้นดิ
บวกทางพุ่นบ่ทางพุ่นก็มีเด้คือไปโพ้นนั่นแหม นั่นๆๆทางนั้นปลาบ่อนน้ำยาบอยู่
อยู่แต่ว่า แต่ว่ามันถึงมีอันเนี้ย
ถ้าได้ปลาคอใหญ่ เอ้ย
โอ้ยเขียนแคบเป
ปลาตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง
เขียนแคบเป
เด้เด้อื้ออื้อ
เปไง
แม่มได้กบครับบาดนี้ เอา
กบกบ
แม่มเปใหญ่บาดนี้
เขียนแคบเป
อ๋อ
ไม่เห็นเป็นอัน เป็นแค่จังหมองนี่ล่ะก็เลย
แม่งละงามแหม แม่งละงามน้อยน่ะ แม่งละงาม
เอา
พูดน่ะ
ปูก็ได้ครับบาดนี้
พี่น้องทั้งปูทั้งแม่อีด่
แม มเอา
ทั้งแม่อันอีดพุ่น
ปวดไม่อิดเอาลงไปครับพี่น้องบาดนี้
แม่อีด
ลงมาไหลอีกไป
อืม
โอ้ยมันๆครับพี่น้องมาคราวเดียวได้แมงอีดแมงโป่งเปงหลายตัวได้เหลือเกินและแมงระงำพอเพิ่นว่า
อืม
เดี๋ยวจ้าให้น้ำเนี่ย
หือเขียดอีจ้าแปลกเนาะบ่ค่อยเห็นเขียดอีจ้าทางนี้มีแต่แมงโป่งเปงครับ
มันมีอยู่มื้อนั้นก็มาสอนให้บ่าวปุ๋ย
อืม
อยู่พักนี่ล่ะพี่น้อง
เอาสิย้ายไปให้
หมานอยู่เด้
แน่ไปว้าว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 ได้หยังคือ
แม่นางไอ้เด็กกบ
แม่
กบเพิ่นหยังนี่ป้าปุ้ย
เอากับกบบ้านเฮานี่ล่ะ อืม
กบอีหลี
เอา
สิวางสั่น
เอาตัวกบอีหยังคั่นนะ ก็คือที่ว่ากบอีหยังคือมาเข้าวิ่งก็สิว่าเดิเนาะ เออเอา
โอ้ บ้านกลางป้าปุ้ย
มีตู้วางใส่โปรตีนกันมานี่
บ่เห็นเด้อ
ย่านบ่เบิ่ง
เอา
ป้าปุ้ยเอ้ย
ให้
เอาบ่เป็นหยัง
อืม
โอ้เอา
ย่านบ่เบิ่ง
เราย่านบ่เบิ่งให้บ่เบิ่งเราจักเที่ยให้ระวังขอบวิ่งฟาดโปรตีนดังโปกโลดพี่น้องเอา
พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เจตนามันนั่นว่าสิวางใส่คุ
เอา บ่บ่อันใครเห็นหารุ่นเอาสีตู้ๆก็ได้ดอกอืม
บ่ต้อง
เออ
ฟาดโป๊ะเลยล่ะ
แม่นอ่าเราบ่เห็นบ่เป็นหยังพี่น้อง
บ่เห็นบ่เห็น
อ่า
วันนี้
ใส่
โอ้ยบ่แม่นว่าปุ้ย
เห็น แห้งกว่านี้บ่ปุ๋ยเอ้ยมัน
แม่นเออ
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่นไปแล้ว
ออกออกออก
ไปน่ะ
นั่นเด้
เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเพีย
อืมอ่ะ
เอาตัวใหญ่สำเด้
เอาสิได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ยออกจากวิ่งใส่กัน
ได้อยู่เพียบักใหญ่อ้วนซ้ำ
อืมแสดงว่าเรากินดีเราเลยอ้วน
อืม อืม
เหมือนไป
หมดแล้ว
เอามาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากให้เบิ่งเอาฟ้าเอาวิ่งตัวสีตู้ๆบัดนี้ติ เอาผู้นั้นสอนผู้นี้สอนครับพี่น้อง
ไอ้แม่งปุกเปียง
โอ้ทางนี้คือมีแม่ปลูกเป่งมีตู้เสีย
แม่งอีดสองสามโตพุ่นพุ่น้
โอ คนน่ะ
พุ่นนะ แม่งอีดนี่คันจับแล้วแห้งโอ้ยแม่งปงเปียงสองโตพุ่นเด้อ
ยำแซ่บๆเด่น
นั่น
ยังไงคือมีแมงอันนี้บุ
เนาะเอา
แปลกอยู่เด้เอาได้ปูแล้วครับพี่น้องบ้านนี้
มันได้ปูอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง
อ๋อ
นี่ล่ะ
ปูนาเพิ่นว่า
อืมแม่สิไปอู้ใส่กัน
โอ้เอาโอ้วินว่าเจ้าดังโปกรถ อ่ะพี่ยับเอาฮะพี่
โอ้โห
เอาพี่ยับให้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
คนโอ้มีแต่ผู้มันๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อย่า ไม่กินเตา
เอา
อืมต้องดังง
พวกน่ะโอ้ ครบทีมเลยมื้อนี้ครับสวนสัตว์คักๆบาดนี่มาอยู่นี่ เอานั่นนี่ตัวนึงเขียดที่จ้า มันออกไปนะเหมือนแม่งอ่ะ
อืมบ่ออก
โอเค เอามาให้ออก แม่งอันขาวเงาหลายเนาะ
อืม
พี่น้องได้หลายเติบแล้วบาดนี่
อืม
อันนี้ที่ไปแย่งซะน้อยไม่สมติบาดนี่ โอ้ยดึงหูออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปฮอดเถียงนาก่อนตัวเนาะ
อืมหาเปลี่ยนโปรแกรมแม่นบ่
แม่น
อ่ะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บ้านครับสะโพกเอิ้นดูอยากบ่อยากบ่พี่น้องอยากบ่มาเด้อ อืม เอาอย่าไปหาไม่ยี่ตู้ก่อนแล้วไม่ยี่ตู้เดี๋ยวขอบวิ่งฟาดโปรตีนอีก
อยากดอกว่าปุ้ย
ถืออยู่พะนะ
เดี๋ยวได้จ้าคือเก่านั่นล่ะ
เอาเลยเอาหมด
ทั้งคันโซ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ใช่ไหมคันโซ
เป็นแม่งอีอิด
แมงกีเตา
มันคันโซ่ก็มีพิษเด้พี่น้อง
มันวางได
บ่นั่นมันเป็นปากคืออันนั้น
คือแมงดา
คือแมงดาแต่แล้วมันก็เต่าขดไปละติ
นั่นไป
ผิดผิดบ่ผิดบ่ได้
โอ้สังเกตว่ายางใส่คูได้พี่น้องยางใส่ใส่กล่อง
อยากเสียขา
อืม
ยา
อ่า
ยันว่าเบิ่งไผ
ใส่ขา นั่นยาได้แม่งปงเป้งยา
เอาใส่
เอ
เนี่ย้
ยนี่แม่เอ้านั่น นี่ใส่ล่ะ
เจ้าไปเอาเจ้าไปตาดีบ่ดีเท่ายาคือร้านไฟบุ
ยาวใส่ละกูเลยตัวนึงนี่แม่ง
บ่แม่นมันอยู่กับอัน
นั่น
แม่ขี้เตา
แม่งกีเตา
นั่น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 
อันนี้มันสีเดียวกับเปี้ยง
แน่
นั่น
ยาบ่เห็น
ที่ว่าตาบ่ดีก็
นั่นตัวนี้
ยาได้
บ่ยอมรับ
ยาได้อีดเด้อจ้างอม
ตาบ่ดีอันนี้แม่ง
ยับออกยับออกให้ยาจ้าเขานำเนี่ยโอ้
เอียนเทั้งจ้าเทั้งอีด
อันนี้แม่งง
เอา นั่นได้เบิ่งแล้วยาที่ขอบวิ่งฟาดโปรตีนอีกเด้อ
มันเป่าอยู่นี่
อ่าจะว่าเราได้จ้าก็บ่ได้เบิ่งให้เราเนาะพี่น้องเอ้ย เฮ้อ
เอา
คุณ
ฮะ
พี่พี่อยู่อยู่อยู่ในท่อพี่วัยรุ่น เขาในท่อแล้ว
ตาน้ำเอา
มันแม่นมีหนูติ
ฮะ จัก
นั่นน่ะเล่าของหันน่ะ
พี่พี่อยู่ในท่อพี่ นี่
โอ้ย ผักที่นอลูกสาวหลานที่นอ
อืม
เสียละอยู่เสียละปุ้ย
นั่นนั่นเห็นตาดาก
ปุ้ยปุ้ยปุ้ย
ที่ไปใส่ที่ไปสีใหม่ๆวัยรุ่น
สวัสดีครับ โอ้ยน้ำมาหาเอาลูกสาว ใส่เสียไว้ทอดเสียให้เลยสิ
พูดไม่ตู้แก้วไปผุนขี้ข้านซักปะนะ ลุยน้ำ
เอาหนูนี่มีที่นี่นี่
จักไว้แต่ว่าแกงหางเด้วัยรุ่น
มึงน่ะซ่องมึงน่ะ
เห็นไหม ไอ้มันบ่สอดเด้วัยรุ่นแม่น
เอามันสิมีติ
กาแฟแกงหางนี่ไหม
เอา
นี่ไหมนี่ไหมวัยรุ่นนั่น
มีไฟบ่
ไฟอ่ะ
เออไฟกล้องไหม
ที่บ่อันโอ้ไฟกล้องไม่อยู่อันก็ถามหากาไฟ
บ่เดี๋ยว
อ่ะบวกนี่มีหยังบ่แม่น้องไฟ
เต็มอยู่
ใส่ นี่อย่างนี้เนาะปลาโอ้ปลาเข็งตัวพี่น้องคน
ปลาเข็ง
ปลาเข็งว่าน่ะ นี่ปลาซิวก็มี ปลาเข็งครับแต่ตัวใหญ่ บวกคอนนี่น้ำคอน
อืมควันมีหลายอยู่
อ่ะครับตกบวชน้ำคอนครับบาทเนี่ยไม่ตู่ปลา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 เขานะ
จ้า
อ่าพอได้ไปใส่เงียบครับ พอปลาเข็งครับพอทองคำครับทีมงานนี่ ลองเบิ้ง
ไปเข็งอุ้ย
โอ้ปลาเข็งแต่แม่นี่พี่น้องเจ็ดเปียลาดฟาดอยู่ คุณ
ไปซิ่วกัน
เอามาบันนี้หมานแล้วตัวนี้ได้หลายตัวมีตู้แม่งอีดไหมแม่งปลูกเป้งกว่าน่ะ
นั่นแหละนี่แม่บ่ปุ้ย
ก็ได้แกงเลยเด้
ป้าดพี่น้องเอ้ยว่าน่ะ
เอาไปเบิ่งเห็นไหม
มึงให้ล่าแน่ไอ้ปุ้ย
พุ่นพุ่นพุ่นเออเดี๋ยวเราสิวางใส่โปรตีนอีกละที
นี่นี่นี่แม่นี่แม่เดี๋ยวสิทับโปรตีนไป
เออ
นี่
ป้าซิวเด้นี่ก็แม่งอีดเบิ่งให้แม่งอีดมีตัวเดียว
ปลาซิวปลาซิว อืม เอาเอาสองหวีพร้อมกันก็ได้เอา อันนี้ปลาเข็ง
ยานพี่น้องบ่เห็นน้ำ
แมน
เพียปลาซิวเรื่องเนี้ยเปียง
ปลาซิวครับ เออสันหมดแดงใส่บาทเองมายี่ตัว
ไว้กันได้หลายๆนี่ก้อยเนาะบ่ปุ๋ยเนาะ
นี่ดึงหัวคนนี้
อืม
ปล่อยปลาซิวใส่หมดแดง
โอ้ยกันยามหิวๆกินหยังก็แซ่บเด้อพี่น้อง
ตะเกาให้มันหิวเป็นสัตว์ละไม่ยี่ตัว
แม่นต้มสดน้ำนี่ก็โอ้ยว่ามันสุดเท่านั้น
ไม่คิดเตา
เจ้า
มันเหย่า
เพิ่นตายหิวยัง
จากมอเอ้ยเรียบร้อยแล้วตาย
ตาย
อืม
แนบอย่างปลาทิวตัวซ้ำนี่เนาะ
ความงามมีตู่บ่ต้องใส่ขี้
ก้อยแหมอือ
อันนี้เจดีจ้า
ไปล่ะ
นั่นนั่นนั่น นั่น เอ้า
อ้าวกาแฟ
อืม
เอาว่าเมียน้ำพอแบบไปใส่หิน
อืม พอเขาเมียในบ้านพะนะ
ว่าไปแม่น้ำ พอไปธุระอีกต่อ
อืมถือมีตู้ใส่จำไปน้ำทางก่อนที่หอดเฮียนกูบุพะนะ
ใส่อย่างแน่ล่ะ
หนึ่งกระเทียมดอง สองบักฮุ่งเอาจะมาสวดมนต์ยังบอกกูยังจำบ่ได้พะนะ หนึ่งกระเทียมดองสองบักฮุ่งสามน้ำแข็งนั่น
ลง
อืมสี่ยังบูเจ้าว่ามีตู้สั่ง
เอาสองสี่อย่างหาอย่างผลแล้วเราจะได้มาจากอย่างถ้าเบิ่งรถบ่ปุ๋ย
อืม จำอะไรบ่บูกูพะนะ เอา
ขิงสาม ยาวขึ้นไปเบิ่งบวกพุ่นน้ำเนาะ
ไปกัน
อันที่มันขอนมีปลาขิงไหม
ไปกับไป
ไป
นะ
ถือว่าสีสีแล้วพี่น้องเอ้ย
อันนี้นี่นี่ตัวนึง
ไปเบิ่งบวกพุ่นก็ใช้เวลาสมควรก็จะพากันกลับไปไหนกินยังเบิ่งกันอีกรอบนึงพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ยอมแพ้อยู่ทีมงานสาวสาวครับ โอ้ไปทางไหนเราไปรุ่นรถตกหลุมไปเนาะไปกินมาเนาะตำบักฮุ่งนี่ติ
ได้แนวกินบ่เนาะ
ว่าแม่นเล่าสวดมนต์ไปนำทางซั่นดอกว่า ไปยังไปรุ่นทองไว้ยันลืมหั่นน่ะ หนึ่งบักฮุ่งสองกระเทียมดอง สามน้ำแข็งพะนะ
ขอบคุณ
อืมแก่ทั้งสั้นแล้วแล้วข่อยบอกอยู่เดี๋ยวข่อยก็ลืม
พี่
ฮะ
พี่ขอบคุณ
แม่นอยู่
มีน้ำมั้งเนี่ย มีน้ำบ่
อุ้ยแม่งยังไม่มีตู้คือตัวใหญ่แต่พ่อน่ะ
ไทย ไทย
นั่นน่ะรับเลียดเฟียดอยู่พ่อน่ะ
ว้าย
เอ้า
แม่งอันนั้นควาย
ไอ้แม่แม่งหยังล่ะ ว้าย
แม่งหัวควาย
โอ้ได้แม่นของไอ้ผ้าตื่น
บ่แม่น
นั่นนั่น
บ่แม่นแม่งหัวควายแม่งอัน
เออ แม่หัวกล้วยดอกมัน
แม่งอันหัวสละอันนั้นแหม
โดยบ่กล้าบายเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ปุ๋ยแย่งพี่น้องเบิ่งโดดบ่กล้าไป
พ่อน่ะ แม่งอีดใหญ่
นี่ตู้ก็สิเก็บเอาแต่แมงละงำนี่ล่ะ
แม่งอันนั้นควาย
อืม อ่ะกล้วยแล้วก็กล้วยดอกพี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าสีสีแล้วพี่น้องเอ้ยสีถิ่มไม่ใช่ตู้
ว้ายมามันมาอยู่ยังไงล่ะบ่ปุ๋ย
เอาเราก็อยู่ในน้ำเจ้าเราไปสอนมันมากว่างั้น
ไปใส่บวกแล้ว
ถือมาทางไหนต่อ ไปน้ำทีม สีสีแล้วพี่น้องเอ้ยหายังกับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่บ้านเฮานี่ว่าแต่มีน้ำมีทาเพิ่นว่า ไปเรื่อยๆครับ ไปทางไหนเราไม่ตูดกาแฟ ไปครับพี่น้องไปอีกบวกหนึ่งพอนะจากสี่บวกถึงบ้านบวก นี่บ่คือ
ตอนไป
คือบ่เห็นติ โอ้ลมแห้งพี่น้องเอ้ย อ่ะถ้าพี่พี่น้องเบิ่งกำตับอย่างน้อยครับ พูน แม่งอีอีดเลยแม่งปูงเปงครับพี่น้อง แม่ยังครบติ แม่ยัง ปลาเข็ง
ปลาเจียงเนี่ยเนี่ย
เอา
ปลาเข็ง
ปลาเข็งดีแตรๆพอดีใส่เงียบ
เอาคูมาให้
มันจอม เอา
เอาคุ
ปลาเข็งง่ายเติบอ่ะ
โอ้ นี่ละที่ต้องการแม่นบ่
แม่น
โอ้ปลาเค็งครับพี่น้อง ตัวใหญ่เป่งๆมันว่า
ไปใส่แงบจ้ะ
แม่ แน่ถ้านั้นมาต้มสุกผู้นึงว่าสิใส่แงบ อ่ะ
เอาเอาผู้ใดได้กบ
ใส่แมงอีดห้อง
เดี๋ยว
อืมเสียงหยังนั่น
บ่มันห้องแล้ว
แมงอีดอีดกัดกัน ว่าน่ะ เออแม่หยังเนาะพี่น้อง ใส่ แม่หยัง กบโอ้ เอา อืม กบ อืม เอาละครับไม่ตู่มาหอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม
ใช่รายงานเห็นบ่ล่ะกาแฟ
นี่เด้
โอ้ ผู้สาวแก่เสียแล้ว
อืมมาแก่ได้ขี้คร้านซักให้
อุ้ยยาก เนี่ยผ่านแล้วนี่ปลาเข็งหลาย
ไปใส่อยู่คุณ
มาเนี่ยมาเนี่ยไปไปไปเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว จ้าจังหน่อย
หืม ไปเอ้าได้ได้เวลาสมควรแล้วล่ะได้หลายบ่
กบตัวนี้
หืมมองกบพอละ
กบอีก
บ่ยอมแพ้ว่ะพี่น้องเอ้ย มาที่ออกบ่กระดาษไปตะปุงนี่บ่
วิ่งงานนี่
โอ้ยเสียผ้าลูกสาวเออยากน้ำเสียลูก
ก็ลูกเล่นน้ำแล้วผีทางเนี่ย
แม่น
ป้า
กวนน่ะ
มาปุ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านนี่เมื่อได้พูด
เอายกยกส่วนก้นไหนเป็นเบิ่งแม่ส่วนก้น
โจมดากดากวิ่งเด้ออย่าดากคนเด้อ
นั่นนั่นเดี๋ยว
กวนน่ะ โอ้เพิ่นน่ะแม่โป่งเป่งพี่น้อง
แม่งอีดแม่ง
จอดซ้อนเนาะพุ่นน่ะ
อันแม่งเอาโหลดพี่น้องมาเด้อมา
ก่อนแม่งดา เฮ้ยนี่ละ
หมาพี่น้องหมามื้อนี้
เอาลูกกูซะบัดนี้
เอาแม่มากินเนาะ
ก่อนสิบ่ได้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวยายจับแม่งดามัน หาอันเยี่ยมมันไปหาอันไปไปหา
หักแล้ว
อันนี้ก็อันนั้นนี่เนาะ
เอออันนี้บ่อันนั้นล่ะ
มันบ่แก่แหมมันบ่หอมปานใดดอก
อ่อนอยู่แม่ตู้ยำกินแต่น้ำตะกาบมันก็จังแซ่บ
มันมันมัน
อ่ะให้พี่น้องเบิ่งดูเลยถอมาสิแหล ติดตายก่อน นั่ง
มันนี่สอนแม่งปงเป่งแม่งระง่ำกับหมานอยู่กับพี่น้องขอบคุณเด้อที่มาสอนกันจังว่าเด็ก
ได้หลายติ
แม่นจ้ะ
อ่ะแม่น้องไผก้อนหมู่กันน่ะบัดนี้
ที่สองตัวก็งู
อากาศหนาวแล้วก็ดูแลสุขภาพเด้อ
เอา โอ้ยมากับเภสัชกรบ่ต้องห่วง อืมเอาอสม
เป็นห่วงทุกคน
อ่ะนี่จากใจอสมเอามายี่ตู้มา
ยาตู้เลยดิก้อนงู
ที่เอาค่ะแม่วันศิลป์
อยู่ดีมีความสุข
นั่น
อะไรแก่เลยเด้อพี่น้อง กดติดตามให้น้ำในจ้าถ้าติดตาม หน่อยก็บ่าวปุ๋ยจูฝากจ้า
อ่ะหนูหินฝากใต้ช่องเจ้าของปฏิบัติอะไรที่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องครับมาสอนน้ำกันครับคือโศกว่าหมานอยู่ได้หลายเติบที่ไหนกินกับไปเบิ่งน้ำกันเนาะไม่ใช่ตูเนาะไปตกลงกันอยู่เถียงหน้าพุ่นละบัดนี้เอามื้อนี้มาสำนีพี่น้องอืมวางได
ตกลงแล้วเด้ ใส่บักสมลม
โอ้ใส่บักสมลมปะนะ
ต้มส้มใส่บักส้มนม
โอ้น้ำลายแตกแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้มาสำนีแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีมีความสุขครับผมบ่าวปุ๋ย ไอ้อีสานมาหน่อยถึงไปจูผักแล้วครับสู้ผู้สู้คนฝ่ามือปางสร้างแล้วพี่น้องเอาสวัสดีครับผมมาเนี่ยโอ้
จ้า
อ่ะ
เด้อ
บ๊ายบายมา
ได้ส่วนซุแนว
อืมไป
หลายแนวอยู่
เนี่ยมันแล้วอยู่ไม่ตัว
<laughs>
ที่เริ่มเสียลูกสาวกับลูกชายแล้วนะ
ไปดอกนี้
อืม
ลูกเล่นน้ำน้ำทาง
ที่
อืม
ลูกเล่นน้ำน้ำ
ไปไหนล่ะ ไปล่ะ
แม่ไปสอนก็สมัยแต่เก่าห้อยแม่
ไปล่ะ
ลูกเล่นน้ำเจียเจีย
แต่เฮาเมียโดดเดี๋ยวกันแล่นน้ำกลน
ไป
อืม
เฮา